เลยตื่นเช้า ถ้าอยู่กรุงเทพนี่โอ้โห นอนดึกนะครับ นอนเที่ยงคืนตื่น 7 โมงกว่า เดี๋ยวจะพาไปดู ทับทิมส้มโอทับทิมสยามนะครับ น้องหมามาตามมาด้วย <laughs> บอดี้การ์ดส่วนตัวครับ เฮ้ย โอ้เดินไกลมากเลย เยอะมากเลย มานี่มา นี่มะละกอ ลูกเล็กๆต้นเล็กๆมีลูกแล้ว ประมาณ10กว่าลูก อันนี้กระท้อน นี่กระท้อน ยังไม่เป็นลูกครับ อ๋อส้มโอ ไกลมากเลยอ่ะ เดี๋ยวพามาดูต้นนี้ก่อนครับ ต้นนี้เป็นเยอะอยู่ <coughs> อากาศพอดีนะฮะวันนี้ ไม่หนาวไม่ร้อน อากาศกำลังดีเลย นี่นะฮะ นี่ ส้มโอทับทิมสยามนะ นี่นะฮะ นี่ เห็นไหม อันนี้ยังไม่โต เท่าไหร่นะครับ นี่ต้องดูต้นนี้ต้นนี้ดกนะฮะ ต้นนี้ดกอยู่ นี่ครับ เห็นไหม ใหญ่กว่าหน้าคนแล้ว ดกมาก นี่ นี่ เห็นไหม ยังไม่หมดครับ มีหลายต้น โอ้ รังนกเยอะมากเลย สวยมากเลย นี่ฮะ สวย ผลสวยเลยครับ